เอาเรื่องคดีเมื่อวานก่อนนะครับ สอบสวนกลางเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ เป็นชุดอื่น เป็นคนดำเนินการนะครับ ทางสอบสวนกลางไม่เกี่ยว มีผลกับคดีกำนันไหม ผมคิดว่ามันไม่มีมูลใดๆเลยนะ
วันนี้ผมยังไม่มีคดีเลยนะแล้วจะมาออกหมายค้นบ้านผมยกกำลังมาเป็นขโยงอย่างนี้แล้วสอบพิรุธนะครับมีวาระซ่อนเร้นผมก็ต้องขออนุญาตใช้สิทธิ์มันเป็นการเมืองภายในตร บ้านทั้งหมดเป็นชื่อเฮียแตมทั้งหมดนะครับเพราะเขาเป็นญาติผมเขาทำธุรกิจถูกกฎหมายอยู่ที่อุดรผมมาเช่าก็อยู่นะไม่ใช่ผมอยู่ฟรีๆแล้วผมมีสัญญาเช่าผมมีการโอนเงินทุกเดือน
ตามภาพเลยบุคคลเนี้ยนะครับที่เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดห้าคดีที่เป็นคนที่ใช้บัญชีม้านะครับในการจ่ายค่าไฟจำนวนบ้านห้าหลัง
โอ้เรื่องนี้หนักใจอยู่แล้วครับเรื่องนี้ไม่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 เกี่ยวเรื่องซับซับซ้อนแต่ว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่
ช่วงเย็นที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นเดินทางไปที่สโมสรตำรวจแล้วเปิดใจรายละเอียดเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆนะฮะบอกว่ากรณีที่ลูกน้องนั้นถูกจับไปคดีเกี่ยวกับพนันออนไลน์
ไปขอที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
ยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าพูดง่ายๆคือตัวเองนั้นไม่เกี่ยวนะฮะแต่ว่าลูกน้องจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับ
เป็นนายตำรวจ
การพิจารณาต่อไปว่าลูกน้องจะเกี่ยวหรือไม่
การผู้กับ
บิ๊กโจ๊กนั้นบอกแหล่งที่มาของเงินว่า
ไม่โปร่งใส
ลำพังเงินมรดกที่ตัวเองจะได้จากพ่อตาเนี่ย
อีกส่วนหนึ่ง
มันก็มูลค่าเกินพันล้านแล้ว
อีกทางหนึ่ง
บิ๊กโจ๊กกำลังจะบอกว่า
หมายค้นผม
ตัวเองน่ะ มีทรัพย์สินตอนนี้ คือมันไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดพนันออนลงออนไลน์อะไรแล้วเพราะว่าคือตัวเองก็มีเป็นพันล้านแล้วนะฮะ แล้วก็ขอยืนยันบอกว่าเส้นทางการเงินตัวเองไม่ได้เป็นเงินจากเว็บพนันอย่างแน่นอน
อันแรกนะฮะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งบิ๊กโจ๊กนั้นพูดถึงการจ่ายเงินให้ลูกน้องยอมรับบอกว่าในแต่ละเดือนนั้นเงินส่วนตัวเนี่ยโอนให้ลูกน้องจริงๆนะฮะจำนวนหลักล้านบาท
โปร่งใส
หลักล้านบาทนั้นก็จะใช้ในการราชการต่างๆใช้ค่าใช้จ่ายต่างๆโอนเงินให้แม่จ่ายค่ารักษาพยาบาลมีการโอนเงินให้กับแม่ของบิ๊กโจ๊กมีการโอนเงินให้กับน้องชายมีการโอนค่ามือถือ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆจีปาถะต่างๆนานาค่าน้ำค่าไฟส่วนประเด็นว่าลูกน้องนั้นจะเอาเงินไปหมุนหรือเปล่าไปจ่ายหรือเปล่าหรือทำอย่างไรหรือจะแอบเอาเงินไปเล่นพนันหรือไม่อย่างไรอันนี้
ไปขอที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
เป็นเรื่องที่ บิ๊กโจ๊กบอกว่าหน่วย
โดยไม่ใส่ยศ
ที่สืบสวนสอบสวน
นะ
ก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนต่อกันเองแต่มันไม่เกี่ยวกับเขา
ศาลก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้เป็น
แล้วเท่าที่สอบถามจากลูกน้องคนอื่นๆเนี่ย
เป็นรองผู้
ความคร่าวๆก็คือน่าจะเกิดจากการช็อตเงิน
ไม่โปร่งใส
พอช็อตเงินปั๊บก็เลยต้องดึงเงินตัวเองที่โอนนั้นน่ะ
อีกส่วนหนึ่ง
ไปเล่นการพนันออนไลน์ตรงนี้ไม่ขอลงรายละเอียดมาก
ก็แบ่งการขอ
เพราะอาจจะเป็นการซ้ำเติมลูกน้อง
รัชดา
อยากให้เขาออกมาชี้แจงด้วยตัวเองครับ
อ่าก็ แล้วผมถามคนเดียวว่า ผมไม่เงินผมไม่เอาเงินส่วนตัวมาเนี่ยนะแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเอาเงินที่ไหนมาให้ผมทำงานที่มาของเงินเนี่ยนะผมตอบได้หมดแหละนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเฉพาะ เฉพาะพ่อตาผมเสียเนี่ยมรดกที่ ที่กำลังจะ รับมอบอยู่นี้นะครับ ที่แม่ยายผมเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยก็เกือบพันล้านแล้วนะครับแต่ส่วนใครจะไปทำเว็บไปอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเอาเงินไปพันเนี่ยก็ต้องชี้แจงให้ได้ นะครับแต่เอางี้หลักการผมชี้แจงได้ว่าเงินผมมายังไง นะครับนะผมเอาเงินจากที่ไหนมาทำงานนะครับเมื่อเมื่อผมชี้แจงที่มาเงินได้สรุป เมื่อผมชี้แจงที่มาเงินได้เงินผมไม่ได้มาจากเว็บพนัน นะแต่ว่าลูกน้องผมเนี่ยพอผมให้ตังไป ลูกน้องผมไปเปิดบัญชีม้าแล้วเอาไปพันในบัญชีม้าอ่าแล้วเอาไป พันกับเว็บพนันก็เป็นเรื่องลูกน้องผมต้องตอบ นะครับแต่แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้อง
คราวนี้มีตัวละครใหม่ครับคุณผู้ชมครับบ้านทั้งห้าหลังที่โดนตำรวจค้นเนี่ยเป็นบ้านที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าเป็นญาติของเขาใช่ไหมฮะปรากฏว่าเป็นบ้านของตัวละครใหม่ชื่อว่าเฮียแตม
โดยไม่ใส่ยศ ศาลก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้เป็นนาย
เป็นนักธุรกิจรายใหญ่ที่อุดรธานีแล้วก็มีธุรกิจที่นครปฐมด้วยนะฮะ
นะครับ นะเป็นนายพลเป็นรองผู้การผู้กำกับ นะก็คือ ทำอย่างไม่โปร่งใส
จะโยงกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
นะครับนะ
แล้วพบว่ามีการโอนเงินมาจ่ายค่าส่วนกลาง
ทำอย่างไม่โปร่งใส อีกส่วนหนึ่ง นะครับ
ปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน
นะ
บาท
อีกทางหนึ่ง
บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์รอบสอง
ก็แบ่งการขอหมายค้น
แตกต่างจากรอบแรก
ไปขอที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
แต่ว่าแตกต่างกันเล็กน้อย
โดยไม่ใส่ยศ
รอบแรกนั้นในช่วงเช้าบิ๊กโจ๊กบอกว่าเฮียแตมเป็นญาติกันเพียงแต่คนละนามสกุล
โดยไม่อันนี้อันแรกนะครับโดยไม่ใส่ยศ ศาลก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้เป็นนายตำรวจ
ก่อนที่ช่วงบ่ายจะบอกว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ที่นับถือกันมานานเป็นสิบปี
นะครับ นะเป็นนายพลเป็นรองผู้การผู้กำกับ
เฮียแต้มเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านทั้งหมดเลยนะฮะขออภัยครับเฮียแต้มนะฮะเป็นเจ้าของบ้านทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวเองเช่าบ้านอยู่ราคาประมาณสัก
นะก็คือ ทำอย่างไม่โปร่งใส นะครับ นะ ทำอย่างไม่โปร่งใส อีกส่วนหนึ่ง นะครับ
ห้าหมื่นบาทอยู่สองหลัง
อีกทางหนึ่ง ก็แบ่งการขอหมายค้นผมไว้ที่ศาล
ส่วนที่เหลือนั้นใช้เป็นที่เก็บของ
อาญารัชดา
ตัวเองเป็นคนจ่ายค่าเช่าครับไม่ได้มาอยู่ฟรีๆนะฮะ
นะครับ นะ อ่า
ส่วนค่าส่วนกลางนั้นเฮียแตมเป็นคนรับผิดชอบเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน
ก็ หมายจับก็ไปตรงนู้น หมายค้นก็มาตรงนี้
ที่สำคัญบ้านที่ตนอาศัยอยู่นี้ตนเคยให้การกับปปชไว้แล้วด้วย
ก็คือ หลอกศาล ไอ้ไอ้หมายจับก็ไปหลอกศาลที่นู่น
อ่ะแสดงว่ามีหลักฐาน
หมายค้นก็มาหลอกศาลที่นี่
ย้อนกลับไปขุดเอาได้
นะครับ ไปขอที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
ตนบริสุทธิ์ใจเฮียแตมก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมายครับ
โดยไม่ใส่ยศ นะ อ่าส่วนบ้านเหมือนกันก็รู้แหละว่าว่าเป็นบ้านของของของเฮียแตมนะครับนะซึ่งก็เป็นญาติผู้ใหญ่กันน่ะที่ผมเคารพนะครับเพราะเราโอ้โหมันความสัมพันธ์มันตั้งแต่ผมเป็นสารวัตรเนี่ยนะครับเราก็ ก็คือถามว่า เอ่อมันผูกพันกันมายาวนานนะครับนะนะแล้วก็กับเรื่องแล้วต้องอย่าลืมว่าเขาเนี่ย ไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บพนันเพราะนั้นเอ่อ ไอ้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้มาจากเว็บพนันวันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องเอ่อผมเอาเงินเว็บพนันมาใช้การทำงาน
<laughs> คือเฮียแตมเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับบิ๊กโจ๊กตั้งแต่บิ๊กโจ๊กเป็นสารวัตรจริงๆนะฮะ
โดยไม่ใส่ยศ
คือประจำการอยู่ที่จะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
โดยไม่อันนี้ตั้งแต่แรกนะฮะโดยไม่ใส่ยศ
แล้วก็มีความสัมพันธ์กันคือโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเนี่ยจำได้ไหมครับ
ศาลก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้เป็นนายตำรวจ
บิ๊กโจ๊กเคยตกอยู่ในช่วงที่ชีวิตตกต่ำที่สุด
นะครับ นะเป็นนายพลเป็นรองผู้การผู้กำกับ นะก็คือ
คือโดนออกจากตำรวจไปแขวนที่ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ทำอย่างไม่โปร่งใส นะครับ นะ ทำอย่างไม่โปร่งใส
ตอนนั้นเฮียแตมก็เป็นคนที่ไม่ทิ้งบิ๊กโจ๊ก
อีกส่วนหนึ่ง นะครับ นะ
ก็พาบิ๊กโจ๊กพาไปที่นั่นที่โน่นที่นี่ไปทำบุญ
อีกทางหนึ่ง ก็แบ่งการออกหมายค้นผมมาที่ศาล
ก็คือรู้จักกัน
อาญารัชดา
คราวนี้บิ๊กโจ๊กเนี่ยเดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาภิเษกยื่นคำร้องให้ศาลพิจารณาไต่สวนเรื่องการออกหมายค้นบ้านที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่โปร่งใสอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะฮะเรื่องการออกหมายจับเนี่ยแหละแล้วก็พิรุธในการออกหมายหลายอย่างเลยก่อนที่พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นั้นก็จะออกมาโต้กลับก็โต้กันไปโต้กันมาแบบนี้คราวนี้จากเรื่องของบิ๊กโจ๊กจากเรื่องของตำรวจไปที่คนที่ต้องรับหน้าเสือคือวันพรุ่งนี้ จับจ้องมองสื่อกันให้ดีนายกรัฐมนตรี นะฮะหนักใจมากครับ แล้วเบื้องต้นนั้นก่อนที่จะไปถึงวันที่มีการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่คือวันพรุ่งนี้นั้นนายกรัฐมนตรีตัดสินใจที่จะแต่งตั้งกรรมการในการสอบสวนเกี่ยวกับคดีนี้ขึ้นมา โดยกรรมการนั้นจะเป็นกรรมการที่มาจากคนนอกด้วยนะฮะพลตำรวจโทอาชยนไกรทองท่านนี้แหละครับ โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านนี้ก็เคยทำงานใกล้ชิดกับบิ๊กโจ๊กมาตลอดท่านนี้นะฮะ เปิดเผยบอกว่านายกเศรษฐานั้นลงนามในการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงคณะกรรมการนั้นมีสามคนท่านแรกคือคุณฉัตรชัยพรหมเลิศอันนี้ท่านน่าจะรู้ดีนะฮะคุณฉัตรชัยพรหมเลิศอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านนี้คือมือขวาของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาอ้าวนอกเหนือจากนั้นยังมีคุณชาติพงษ์จิรพันธ์และสุดท้ายก็คือพลตำรวจเอกวินัยกองสองดังๆทั้งนั้นถ้าใครติดตามการเมืองมาสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีรู้จักคนเหล่านี้หมดนะฮะนอกเหนือจากนั้นครับในคำสั่งระบุว่าประธานกรรมการนั้นจะแต่งตั้งเจ้าหน้าที่สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีไม่เกินสองคนเป็นผู้ช่วยเลขานุการ เรื่องนี้นายกเศรษฐายอมรับว่าหนักใจ เป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่สาธารณชนจับจ้องมองมองดูอยู่แบบไม่กระพริบตา ส่วนจะมีผลต่อการตัดสินใจเลือกผบ.ตร.คนใหม่หรือไม่นายกบอกอย่าไปเพิ่งคิดผมตอบแทนเลยมี for sure มันจะไม่มีไปได้ยังไงล่ะครับเรื่องมันใหญ่ขนาดนี้แล้วมันก็เป็นการฟันกันเองระหว่างขั้วอำนาจที่กำลังจะขึ้นมาเป็นผบ.ตร.คนใหม่ฟังเสียงท่านนายกครับ
โอ้เรื่องนี้หนักใจอยู่แล้วครับเรื่องนี้ไม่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 เกี่ยวเรื่องซับซับซ้อนแต่ว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ สาธารณชนจับตามองอยู่อยู่ก็ต้องให้ความสบายใจนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงด้วยนะครับ
มันจะมีผลโยงใยไปกับตำแหน่งผบตรคนใหม่ที่เราจะประชุมพรุ่งนี้ไหมคะ
อย่าเพิ่งคิดครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งว่ากันทีหลังแล้วกันตรงนี้นะครับ
ไม่เลื่อนใช่ไหมคะวันที่ยี่สิบเจ็ด
ไม่น่านะครับยังยังไม่มียังไม่มียังไม่มีข่าวมาทางทาง กรมตำรวจยังไม่ได้เสนอมานะครับ
นายกนายกหวั่นไหมคะว่าในเชิงข้อกฎหมายอะเขาบอกว่าเขาจะฟ้องถ้าถ้าไม่ตามอาวุโสอะค่ะ
ก็ต้องดูไปตามข้อกฎหมายเหมือนกันครับผมก็ต้องถ้าเกิดผมจะแต่งตั้งใครผมก็ต้องดูว่าข้อกฎหมายทำให้ผมสามารถแต่งตั้งได้นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องราวที่เป็นไฮไลท์ของเอาให้ชัดในวันนี้ก็คือ แคนดิเดตสี่คนที่กำลังจะได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่เรามาดูกันดีกว่าครับอันดับที่หนึ่งพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ อันดับที่สองพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานลำดับที่สามพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรและอันดับที่สี่คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลไล่ไปเรื่อยๆนี่จะเป็นผบตร ในการแต่งตั้งตามพระราชบัญญัติตำรวจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงเราไปดูท่านแรกดีกว่าครับพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ ท่านเหลืออายุราชการอีกเพียงปีเดียวหมายความว่าถ้าพรุ่งนี้ท่านพลาด ท่านจะไม่ได้เป็นผบตรเพราะท่านจะเกษียณในตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบงานด้านความมั่นคงงานด้านกิจการพิเศษ หัวหน้าศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ พี ซี ที เอ๊ะคุ้นไหมฮะ ชุดที่ไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเมื่อวานก็คือ พี ซี ที แล้วจำได้ไหมครับผู้บัญชาการสอทบิ๊กเจี๊ยบอะนะตำรวจไซเบอร์อะ พลตำรวจเอกวรวัฒน์น่ะ จบรุ่นเดียวกับท่านรอย อ้าวทำไมเงียบอ่ะไปต่อไม่ได้เลยยังไงดีไม่ได้มีนัยยะอะไรเล่าให้ฟังเฉยๆเอาไปต่อครับคุณผู้ชมครับ ไปต่อไปต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานดูสิฮะ มีเวลาราชการเหลืออีกแปดปีถ้าพรุ่งนี้บิ๊กโจ๊กได้เป็นผบตรเขาจะเป็นผบตรที่ดำรงตำแหน่งได้นานที่สุดตั้งแต่มีผบตรมา คนอะไรเป็นผบตรได้แปดปีข้ามแปดรุ่นเลย คนที่เคยนานที่สุดในอดีตที่ผ่านมาคือบิ๊กแป๊ะ บิ๊กแป๊ะจะถูกทำลายสถิติและทำลายเยอะด้วยเพราะบิ๊กแป๊ะท่านน่าจะเป็นประมาณสี่หรือห้าปีถ้าผิดไปผมขออภัยแต่ไม่สี่ก็ห้านี่ท่านเหลือแปดปี รองผบตรรับผิดชอบงานสืบสวนสอบสวนคดีแอมไซยาไนด์คนไทยรับจ้างอุ้มบุญทลายเครือข่ายขบวนการน้ำมันเถื่อนกวาดล้างทุนจีนสีเทาหัวประมูลกำนันนกและอีกมากมายก่ายกองคือตรงนี้แหละครับสำคัญเพราะว่าคนก็ถามว่าบิ๊กโจ๊กนั้นเหลืออายุราชการตั้งหลายปีทำไมต้องรีบเป็นน่ะอีกสักสี่ปีมาเป็นยังสบายเลย คราวนี้ผมก็จะอธิบายให้ฟังว่ายังมีอีกท่านท่านหนึ่งคือ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กอย่างไรอ่ะคราวนี้เราไปลำดับที่สามกันก่อนเอาให้จบก่อนสี่ท่านนี้นะ ลำดับที่สามก็คือพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรท่านจะเกษียณอายุราชการในปีหกเก้ายังพอมีเวลาอยู่นะฮะท่านเป็นรองผบตรแล้วก็เคยเป็นหัวหน้าศูนย์ป้องกันและปราบปรามเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินเราจะไม่ค่อยได้ยินชื่อท่านท่านนี้เพราะว่าท่านท่านนี้นั้นท่านจะไม่ใช่ตำรวจสายออกมาบู๊ออกมาลุยอ่ะ คือเป็นตำรวจสายหลังบ้าน จัดการเกี่ยวกับเรื่อง การอำนวยการบ้างการฟอกเงินบ้างคืออยู่หลังบ้าน ไม่ได้เป็นตำรวจที่ออกมาวิ่งจับคนร้ายไม่ได้เป็นตำรวจที่ออกมาสืบสวนสอบสวนคดีดังต่างๆเราก็เลยไม่เคยเห็นท่านนี้ ลำดับที่สี่สิฮะ นี่ก็คือตัวเต็งอีกคนหนึ่งนอกเหนือจากบิ๊กโจ๊ก เขาเรียกว่าถ้าเป็นม้าแข่งก็กำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วเบียดกันไปเบียดกันมาเผลอๆนั้นจะต้องใช้เทคโนโลยีในการจับแบบใหม่ว่า ใครเข้าเส้นชัยก่อนกันเพราะ มันอาจจะห่างกันเพียงเพียงแค่มิลลิเมตรเท่านั้น พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเกษียณอายุราชการเหลือแค่ปีเดียวหมายความว่าเหมือนกับท่านรอยฮะ ถ้าวันพรุ่งนี้ท่านไม่ได้เป็นผบตรท่านก็จะไม่ได้เป็นผบตรอีกต่อไปแล้ว ท่านก็จะเกษียณราชการใน อำนาจและยศของ รองผบตร รับผิดชอบงานด้านป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมรับผิดชอบงานด้านหลายหน่วยงานเลยนะฮะทั้งในเรื่องของตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็ตำรวจไซเบอร์และเป็นตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ติดอยู่อย่างเดียว ท่านไม่ได้เรียนจบเตรียมทหาร ท่านไม่ได้เรียนจบโรงเรียน ในร้อยตำรวจ พูดง่ายๆก็คือ ท่านไม่ใช่สายตรงท่านไม่ใช่เลือดบริสุทธิ์ในทำนองของวงการตำรวจที่เขาเรียกกัน คือคือใครก็ตามที่จะมาเป็นผู้บัญชาการทั้งผู้บัญชาการกองทัพทั้งหมดเลยนะฮะบกเรืออากาศสูงสุดและตำรวจ เริ่มต้นจะต้องเริ่มต้นมาจากเตรียมทหารก่อน เรียนเตรียมทหารสองปีแล้วแยกเหล่า แล้วก็จบแล้วค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปขึ้นอยู่กับดวงวาสนาและผลงานของตัวเองจนได้เป็นในระดับสูงสุดแต่ท่านไม่ใช่ นะฮะท่านเรียนจบปริญญาธรรมดา กับเรานี่แหละแล้วก็ก่อนท่านจะเข้ามารับราชการท่านเคยทำงานบริษัทเอกชนด้วยนะฮะ ท่านเคยทำงานบริษัทเอกชนในบริษัทชื่อบริษัทหนึ่งถ้าผมบอกชื่อไปท่านจะร้องอ๋อบริษัทอะไรรู้ไหมครับอยากทราบไหม <coughs> ต้องบอกแล้วล่ะถ้ามาขนาดนี้ไม่งั้นกลับบ้านน่าจะโดนคนทัก บริษัทที่มีชื่อว่า Caltex น้ำมันฮะ อ้าวทำไมเงียบอ่ะ โอ้ยตายแล้ว <laughs> ยังไงดีล่ะฮะ แล้วคราวนี้ไปเกี่ยวข้องกับพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชได้อย่างไร อ่ะคราวนี้เรามาดูพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะฮะ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนั้นตอนนี้ท่านก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางใช่ไหมครับซึ่งท่านก็อาจจะขึ้นมาเป็นตัวเต็งเพื่อที่จะเข้า เป็นตัวเต็งในการเป็นผบตรในอนาคตท่านก็อายุน้อยกว่าบิ๊กโจ๊กนะฮะ แต่ว่าผมก็ต้องบอกตรงนี้ว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเองนั้นท่านก็ต้องยังผ่านอีกหลายด่านเหมือนกันเพราะว่าท่านเป็นผู้บัญชาการอยู่ พอท่านเป็นผู้บัญชาการต่อไปท่านต้องขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ต้องเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วถึงจะมีสิทธิ์มาแข่งกับบิ๊กโจ๊กคือเป็นผบตรเป็นรองผบตรก่อนแล้วค่อยไปเป็นผบตร นี่ก็ว่าด้วยเรื่องที่ผมมีเวลาประมาณนี้ แล้วผมก็เล่าให้ท่านผู้ชมฟังซึ่งทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่เป็นความจริงขึ้นอยู่กับวันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้ณเวลานี้ของวันพรุ่งนี้นะฮะณเวลานี้ของวันพรุ่งนี้เราน่าจะทราบกันแล้วว่าสุดท้าย สงครามที่ กำลังวัดกันอย่างเข้มข้นในคืนนี้ ว่าใครจะได้เป็นผบตรจะจบที่ไหนและใครจะเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่ของประเทศไทย